สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้ไอปินก็มีข่าวสารต่างๆนะครับมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็มีข่าวสารหลากหลายข่าวสารที่น่าสนใจเลยนะครับ มาดูกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับเป็นข่าวของทางด้านริยาดมาเลสนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเนื่องจากว่าริยาดมาเลสนะครับได้คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจากการโหวตของแฟนบอลทั่วโลกนะครับ Congratulations นะครับริยาดมาเรสปีกตัวเก่งของเรา มาดูข่าวที่สองกันต่อเลยนะครับ เป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆนะครับ เนื่องจากว่าเป็นข่าวของทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์เมื่อทางด้านฟาบริซิโอโรมาโนนะครับ ซึ่งเป็นนักข่าวระดับ tier หนึ่งนะครับ ได้ออกมายืนยันผ่านพอดแคสต์ของตัวเองนะครับว่า บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอให้เออร์ลิงฮาแลนด์พิจารณานะครับ ปัจจุบันนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์เป็นกองหน้าให้กับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ และคาดว่าจำนวนข้อเสนอนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่มากกว่าทางด้านเรอัลมาดริดยื่นให้กับทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์พิจารณานะครับ แต่ว่าทางด้านเรอัลมาดริดนะครับก็ยังมีอีกดีลหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการคว้าตัวทางด้านคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ซึ่งเป็นกองหน้าของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยฟอร์มที่ฮอตสุดๆเลยนะครับณเวลานี้ เนื้อข่าวนะครับก็คือทางด้านโรมาโน่ได้เปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเตรียมที่ยื่นข้อเสนอในจำนวนเยอะมากๆนะครับให้กับทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์พิจารณา เป็นเรื่องของค่าเหนื่อยแล้วก็ออปชั่นอื่นๆที่ตามมานะครับ โดยข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ซิตี้คือข้อเสนอที่ดีที่สุดในเวลานี้นะครับสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์แต่ว่าทางด้านเรอัลมาดริดนะครับก็มีความพยายามที่จะยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์พิจารณาเหมือนกัน แต่ว่านะครับ ก็คือข้อเสนอจำนวนหนึ่งนะครับ คาดว่า จะไม่เท่ากับจำนวนที่ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ยื่นให้กับทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์ได้พิจารณานะครับ ยังไงก็ต้องดูแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าดีลของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับให้ความสนใจมาตั้งแต่ เปิดซีซั่นนะครับ ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วนะครับว่ามีความเป็นไปได้สูงแค่ไหนนะครับ เนื่องจากในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็คือเดือนมกราคมเนี่ย ก็มีข่าวกับเออร์ลิงฮาแลนด์เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้คว้าตัวมานะครับ ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ในเรื่องของกองหน้าเราก็เบนเข็มไปหาทางด้านเคนนะครับ กองหน้าทีมชาติอังกฤษ แต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาติดตามกันต่อไปนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราท้ายที่สุดแล้วจะได้ใครมานะครับ เอาละครับมาดูข่าวที่สองกันต่อเลยนะครับ ข่าวที่สองนี้เป็นข่าวของทางด้านเอเดซอน มอราเลสนะครับ เอเดซอน มอราเลสนะครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ปัจจุบันนี้มีอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ โดยเขาออกมาบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มีดีพอแล้วก็เจ๋งพอนะครับ ที่จะคว้าทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นนี้นะครับ เขาได้กล่าวนะครับว่ามันแน่นอนอยู่แล้วที่ซิตี้มีโอกาสคว้าสามแชมป์ แต่เราก็รู้ดีว่ามันยากฟุตบอลที่อังกฤษมันเต็มไปด้วยความตึงเครียด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง Boxing Day ซึ่งเราจำเป็นต้องเตะกันหลายๆเกม ภายในระยะเวลาสั้นๆ เพียงไม่กี่วัน เรารู้ว่ามันยาก แต่เรามีศักยภาพสูงที่จะทำได้ ที่ผ่านมาเราแสดงให้เห็นแล้ว และตอนนี้เรากำลังแสดงให้เห็นอีกเช่นกัน ซึ่งผมก็มองว่าเราสามารถทำได้ การแข่งขันกันทุกรายการมันเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เราต้องค่อยๆไป เน้นไปทีละก้าว ทีละเกม และพยายามทำให้ได้ นั่นคือคำพูดของทางด้านเอเดซอน มาราเลสนะครับ ที่ออกมาบอกว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมต้นสังกัดนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะคว้าสามแชมป์มาครองนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ มีโอกาสนะครับ ตอนนี้แอดมินให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงรอบชิง แอดมินก็ไม่กล้าพูด แล้วก็ไม่กล้าที่จะให้คะแนนมากกว่านี้ แต่ว่าที่กล้าให้เลยก็คือกำลังใจจากแฟนบอลคนหนึ่งนะครับ ที่มอบให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็มอบให้กับนักเตะทุกๆคนที่ทำงานอย่างหนักนั่นเองนะครับ ข่าวที่สองก็จบไปนะครับสำหรับข่าวของเอเดซอน มาราเลส มาดูข่าวที่สามกันต่อเลยนะครับ ข่าวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เมื่อทางด้านริยาดมาเลสนะครับ มีข่าวว่าทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงกับเชลซีนะครับ รุมจีบทางด้านริยาดมาเลสมาเสริมแกร่ง หลังจากที่สัญญาของเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่คืบหน้านะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ แล้วก็เชลซีเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอนะครับ ให้กับทางด้านริยาดมาเลสเพื่อให้ย้ายมาเล่นให้ทีมของพวกเขา หลังจากที่จับตาดูสถานการณ์ของริยาดมาเลสในความที่ไม่แน่นอนในเรื่องของสัญญาของเขานะครับ ริยาดมาเลสนะครับ ปัจจุบันเล่นเป็นปีกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ตกเป็นเป้าหมายให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงและก็เชลซี ก่อนที่ตลาดซัมเมอร์นี้จะเปิดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ริยาดมาเลสนะครับ สัญญาของเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะพร้อมรับข้อเสนอจากสโมสรอื่นๆในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นไปได้นะครับ คือความเป็นไปได้ แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับ แต่ที่แน่นอนนะครับ สื่อฝรั่งเศสได้เปิดเผยว่ายังไม่มีการพูดคุยกันระหว่างสโมสรและริยาดมาเลสในเรื่องการต่อสัญญา เชลซีก็เป็นอีกหนึ่งทีมให้ความสนใจในเรื่องของสัญญาที่ริยาดมาเลสมีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เชลซีนะครับต้องเจอคู่แข่งสำคัญอย่างปารีสนะครับ เนื่องจากพวกเขาอยากได้ริยาดมาเลสในฤดูกาลนี้ซึ่งตะบันไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประตูและ เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบสาม นัดทุกรายการนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับในเรื่องของข่าวนี้ถ้าเกิดว่าริยาดมาเรสนั้นไม่ต่อสัญญาเพิ่มกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหรือว่าไม่ขยายสัญญานะครับในส่วนของปารีสนะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าริยาดมาเรสไม่ต่อสัญญานะครับมีความเป็นไปได้ที่ริยาดมาเรสจะไปอยู่กับปารีสเนื่องจากว่าปารีสก็คงรู้ตัวแหละครับว่าจะเสียทางด้านคลียันเอ็มบัปเป้ออกไปให้กับเรอัลมาดริดนะครับดังนั้นปารีสนะครับจึงมีความพยายามที่จะคว้าตัวทางด้านริยาดมาเรสไปเสริมทัพให้ได้ แต่ว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในส่วนของเชลซีเนี่ย กับริยาดมาเรสเนี่ยผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คงไม่ปล่อยหอกให้กับศัตรูหรอกนะครับ อันนี้ความเป็นไปได้ของแอดมินที่วิเคราะห์นะครับผม เอาละครับสำหรับข่าวนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับมาดูข่าวต่อมาเลยนะครับเป็นข่าวของทางด้าน สองสุดยอดโค้ชของพรีเมียร์ลีกนะครับอย่างเจอร์เก้นคล็อปกับทางด้านเป๊ปกัวเดียล่านะครับโดยทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนะครับยอมรับว่าการดวลเรือในยุคของเป๊ปกัวเดียล่านะครับเป็นงานหินเป็นงานที่ยากมากๆสำหรับเขานะครับ เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือของลิเวอร์พูลยอมรับว่าการเผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีเป๊ปกัวเดียล่าคุมทีมอยู่เนี่ยเป็นงานหินสุดๆของเขานะครับเพราะว่ารู้ถึงความเก่งกาจของริยาดมาเรสตั้งแต่สมัยที่ดวลกันในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคือคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากๆและผมเคยเผชิญหน้ากับเขาที่บาเยิร์นมิวนิก ซึ่งเป็นงานที่ไม่ง่ายเลยเราต่างผลักดันซึ่งกันและกันในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาผมเคยพูดก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าเราไม่ยืนอยู่จุดตรงนี้ได้แมนซิตี้คงเป็นแชมป์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ในช่วง สองถึงสาม ปีหลังมานี้และถ้าแมนซิตี้ไม่ยืนอยู่จุดนี้เราก็อาจจะเป็นแบบนั้นเช่นกัน เจอร์เก้นคล็อปนะครับได้ออกมายอมรับว่าการเจอกับแมนซิตี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับและเป็นงานที่ปวดหัวหัวจะปวดมากๆสำหรับเจอร์เก้นคล็อปในการดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนื่องจากว่าเขารู้ถึงความเก่งกาจนะครับว่าทางด้านเป๊ปกัวเดียล่าเนี่ยวิสัยทัศน์นะครับมีปรัชญาในการคุมทีมที่แปลกกว่าชาวบ้านนะครับแล้วก็เป็นการคุมทีมได้ดีมากๆนะครับในเรื่องของการ pressing บอลนะครับ แม้ทางเยอร์เก้นคล็อปเองนะครับในสายตาแอดมินนะครับในความคิดแอดมินก็ถือว่าเป็นกุนซือที่เก่งมากๆคนหนึ่งของโลกนะครับเนื่องจากว่าทำให้ลิเวอร์พูลนะครับสามารถ กลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในแผ่นดินยุโรปได้ก็คือ ความสำเร็จในช่วง สองถึงสาม ปีหลังมานี้นะครับ ก็สู่ฮกนะครับเยอร์เก้นคล็อป ซึ่งต้องบอกว่า ข่าวนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจนักกีฬาของทางด้านโค้ชของทั้งสองคนนะครับ เนื่องจากว่าเยอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งเขาก็ถ่อมตัวเองนะครับว่าเขาก็ไม่ได้เก่งที่สุดนะครับแล้วก็การที่เจอกับเป๊ปกัวเดียล่านะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ยากมากๆสองคนนี้นะครับแอดมินยอมรับเลยว่าเก่งสุดๆนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆนะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้รับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่น้องมีความคิดเห็นประการใดนะครับสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้หากแอดมินผิดพลาดประการใดนะครับแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ